ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
นายประเวศ ทองแบน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านไดประดุกราชศรัทธาทรงธรรม ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2522 ดำรงตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนวัดใหม่วังว่า อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2535 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านคลองห้วยหลัว อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2537 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนวัดดงเย็น อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2538 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านสากเหล็ก อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2540 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบางมูลนากราษฎร์อุทิศ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2544 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านห้วยคำตาล อำเภอภูประทับช้าง จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2548 ดำรงตำแหน่งผอ.โรงเรียน โรงเรียนวัดไดวน อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2549 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วัดหนองง้าว อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2552 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วังกฎนุกูลศึกษา อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2553 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไดรังราษฎร์อุทิศ อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2555 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไดประดุกราชศรัทธาทรงธรรม อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ความภาคภูมิใจในวิชาชีพครู 1. มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นครู รักและศรัทธาในวิชาชีพครู โดยได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ รับผิดชอบ เสียสละ และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการอย่างเต็มความสามารถ 2. ได้อบรมสั่งสอนให้นักเรียน และทำงานตามอุดมการณ์ที่ตั้งไว้ เพื่อให้นักเรียนได้เป็นคนดี คนเก่ง มีทักษะอาชีพในการทำงาน และดำรงตนให้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขอย่างเต็มศักยภาพของตนเอง 3. ได้ทำงานกับเพื่อนครู เพื่อนกัลยาณมิตร ที่มีอุดมการณ์ในการทำงาน ได้รับความร่วมมือร่วมใจ การประสานงานในด้านต่างๆด้วยดียิ่ง จนทำให้การเรียนการสอน และการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา บรรลุเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพเสมอมา 4. ได้เป็นผู้บังคับบัญชา และมีลูกน้องที่ได้ร่วมกันพัฒนา จัดกิจกรรมการเรียนการสอน และร่วมมือกันบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ จนทำให้สถานศึกษาประสบความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นอย่างดี เช่น โครงการ 100,000 ครูดี โครงการโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนที่มีผลการเรียนโอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ 3 ปีการศึกษาย้อนหลัง โครงการโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ เป็นต้น คติในการทำงาน โลกใบนี้ไม่มีพื้นที่สำหรับคนอ่อนแอ นางนันทวดี ทศสังคิน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลบางมูลนากราษฎร์อุทิศ ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2525 ดำรงตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนบ้านบ่อปิ้งเกลือ อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2527 ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนวัดวังหินแรง อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2532 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านวังกลางราชานุสรณ์ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2541 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนอนุบาลบางมูลนากราษฎร์อุทิศ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ความภาคภูมิใจในชีวิตครู 1. การเป็นครูที่ดี ได้ทำงานในอาชีพที่รักและทรงเกียรติ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ อุทิศตน เสียสละ มีความรับผิดชอบ อย่างเต็มความสามารถ 2. ได้พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข และรับผิดชอบต่อสังคม 3. มีส่วนร่วมในการรักษาชื่อเสียง ไม่เกี่ยงงาน สานธรรมเนียมเปี่ยมคุณธรรม ล้ำเลิศวิชาการของสถานศึกษา 4. ได้เพื่อนร่วมงานที่เป็นกัลยาณมิตร ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอมา 5. ได้ร่วมงานกับผู้บริหารที่ดี มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ให้ความรู้และให้ประสบการณ์ในการทำงาน คติในการทำงาน ความสำเร็จเกิดจากการตัดสินใจ ลงมือทำ นางสมศรี นินนาค ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลบางมูลนากราษฎร์อุทิศ ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2531 เจ้าหน้าที่พิมพ์ดีด1 งานธุรการ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป หน่วยศึกษานิเทศ กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2533 เจ้าหน้าที่พิมพ์ดีด1 งานบริหารทั่วไป สปอ.โพทะเล สพป.พิจิตร พุทธศักราช 2534 เจ้าหน้าที่พิมพ์ดีด2 งานบริหารทั่วไป สผอ.บางบูนาค พุทธศักราช 2540 ครู1 โรงเรียนชุมชนวัดโพธิ์ทอง ประกาศิตวิทยา สปอ.บางบูนาค พุทธศักราช 2542 ครู1 โรงเรียนอนุบาลบางมูลนากราษฎร์อุทิศ จนถึงปัจจุบัน รวมเวลารับราชการ 33 ปี 7 เดือน ความภาคภูมิใจ 1. มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นครู ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนเก่ง คนดี มีความรับผิดชอบ 2. มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ช่วยเหลือเกื้อกูล 3. มีผู้บริหารที่ดี มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ให้ความรู้และประสบการณ์ คติในการทำงาน ยิ้มแย้ม มุ่งมั่น เสียสละ มีเมตตา นางนงเยาว์ อินทฤทธิ์ ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนวัดโพธิ์ทอง ประกาศิตวิทยา ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2524 ดำรงตำแหน่งครู1 โรงเรียนวัดหนองกระทอ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2527 ดำรงตำแหน่งอาจารย์1 โรงเรียนสำนักขุนเณร อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2529 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านคลองแค อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2546 ดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนชุมชนวัดโพธิ์ทองประกาศิตวิทยา อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร จนถึงปัจจุบัน ความภาคภูมิใจในชีวิตครู 1. ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้านการเรียนการสอน ศรัทธาในอาชีพครู อุทิศเวลาให้กับราชการ เสียสละทรัพย์ เวลาอย่างเต็มความสามารถ 2. ได้พบเพื่อนร่วมงานที่ดี เป็นกัลยาณมิตรในการทำงาน ช่วยเหลือให้งานออกมาสำเร็จลุล่วง 3. ได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี มีความรับผิดชอบ รู้จักหน้าที่ ดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข มากมายหลากหลายอาชีพตามความสามารถของตน 4. เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดี มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ให้ความรู้ประสบการณ์ต่างๆในการทำงาน ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน คติในการทำงาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นางสาวสุธีรา ปกรณ์โนดม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบำรุงราษฎร์วิทยาคม ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2527 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนบ้านกุดแค่ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร พุทธศักราช 2529 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนวัดท่าหอย อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2544 ดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง ระดับ 7 โรงเรียนบำรุงราษฎร์วิทยาคม ตำบลหอไก่ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร จนถึงปัจจุบัน รวมเวลารับราชการทั้งสิ้น 37 ปี ความภาคภูมิใจในชีวิตครู 1. มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นครู ได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี มีอาชีพการงานแตกต่างกันไปมากมาย 2. มีเพื่อนร่วมงานที่ดี เป็นกัลยาณมิตรเสมอมา 3. เป็นลูกน้องของผู้บริหารที่ดี มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ให้ความรู้และประสบการณ์ในการทำงาน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน คติในการทำงาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นายวัชรศักดิ์ วุฒยากร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบางมูลนากราษฎร์อุทิศ ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2526 ดำรงตำแหน่งครู2 ระดับ 2 โรงเรียนบ้านบึงทับจานทศอุปถัมภ์ อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2535 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนวัดคงคาราม อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2546 ดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านน้อยปรึกอุทิศ อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2558 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบางมูลนากราชอุทิศ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ความภาคภูมิใจในชีวิตครู 1. การได้มีโอกาสทดแทนบุญคุณแผ่นดินเกิด และเป็นข้าราชการครูในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 2. ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวิติยาภรณ์ช้างเผือก 3. ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดีจากครุสภา 4. ได้รับรางวัลครูผู้สอนภาษาไทยดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารและผู้ประกอบวิชาชีพครูโพทะเล 5. การได้เห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จในชีวิต และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข คติในการทำงาน ทำให้ดีที่สุด ณ จุดที่ทำ นางลดารัตน์ ปานทิพย์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลอำเภอบางมูลนาก วัดห้วยเขน ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2528 ดำรงตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านหนองกระเปา อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ พุทธศักราช 2530 ดำรงตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านหนองโบสถ์ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ พุทธศักราช 2541 ดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนวัดวังแรด อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ พุทธศักราช 2550 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนวังก้านเหลือง อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2554 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดวังตะปู อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2528 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลอำเภอบางมูลนาก วัดห้วยเขน อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ความภาคภูมิใจในชีวิตครู 1. มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นครู ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ และเต็มใจ อุทิศแรงกาย แรงใจ เพื่อพัฒนางานให้ออกมาสมบูรณ์ที่สุด 2. ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการสอนอย่างเต็มที่ และยังได้ขัดเกลาให้ลูกศิษย์ทุกคนเป็นคนดี คนเก่ง รู้หน้าที่ และเติบโตไปเป็นคนดีของสังคม เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต 3. ได้ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับเพื่อนร่วมงานที่ดี มีน้ำใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอมา 4. ได้ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับผู้บังคับบัญชาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถ และมีความโอบอ้อมอารี คติในการทำงาน รับผิดชอบ มุ่งมั่น นำไปสู่ความสำเร็จ นายสมนึกรักคำมี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนวัดลำปะดาเหนือ ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2524 ดำรงตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนวัดห้วยร่วม อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2531 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนวัดลำปะดาเหนือ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2535 ดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนวัดลำปะดาเหนือ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2547 ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดลำปะดาเหนือ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2551 ตำแหน่งครูพศ2 โรงเรียนวัดลำปะดาเหนือ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ความภาคภูมิใจในชีวิตครู 1. มีความภูมิใจในอาชีพครู ได้ทำให้คนมีความรู้ สามารถเอาความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเรียนต่อได้ในอนาคต 2. ได้เพื่อนร่วมงาน ได้พี่น้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และยังเป็นที่ปรึกษาได้ในบางเรื่อง 3. ได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้รู้ผิดชอบชั่วดี สอนให้เดินไปในทางที่ถูก ไม่ทำให้ผู้คนเดือดร้อน 4. รับใช้แผ่นดิน ตอบแทนแผ่นดินที่อยู่ มีความสุขทุกครั้งที่ได้เกิดอยู่ในแผ่นดินนี้ และได้ใส่ชุดข้าราชการสีกากี รับใช้ประเทศชาติ 5. ได้บทเรียนมากมายในชีวิต ภูมิใจที่ได้เห็นศิษย์ได้มีอาชีพการงานที่ดี และสิ่งที่ทำให้ภูมิใจที่สุดคือ เห็นศิษย์ทุกคนเป็นคนดีของสังคม คติในการทำงาน ไม่มีสิ่งใดที่เราไม่สามารถทำได้ ถ้าเรามุ่งมั่นและพยายามที่จะทำ นายปิยพงษ์เกิดเข้ม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อพุทธศักราช 2527 ดำรงตำแหน่งครู2 ระดับ 2 โรงเรียนวัดบึงน้ำกลัด จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2529 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนวัดบึงน้ำกลัด พุทธศักราช 2535 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 โรงเรียนวัดคลองแขก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2540 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 โรงเรียนวัดวังไคร้ จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนวัดวังไคร้ จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2553 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดวังไคร้ จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2558 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร จนถึงปัจจุบัน ความภาคภูมิใจในชีวิตครู มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นครู ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ โดยอุทิศตน สละเวลา และกำลังทรัพย์ นำความรู้ความสามารถมาใช้อย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย และได้อบรมสั่งสอนศิษย์เพื่อให้ศิษย์เป็นคนดี คนเก่งของสังคม รู้จักเอาใจใส่ต่อหน้าที่การงานของตน ตลอดจนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข คติในการทำงาน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน เราจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางสาวรัชนีคงสวัสดิ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อพุทธศักราช 2533 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านใดกระพังปลา จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2543 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 โรงเรียนวัดคลองคอย จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2564 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร จนถึงปัจจุบัน ความภาคภูมิใจในชีวิตครู มีความภาคภูมิใจในการได้ปฏิบัติหน้าที่ รับราชการด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต มีความเสียสละ เมตตากรุณา มีความอดทนอดกลั้นเป็นอย่างยิ่ง และภูมิใจในอาชีพครู มีผู้บริหารและเพื่อนร่วมงานที่ดี มีความภาคภูมิใจที่ได้อบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี คติในการทำงาน ปัญหาและอุปสรรคเป็นที่มาแห่งความสำเร็จ นายสนองเพ็งแจ้ง ตำแหน่งช่างไฟฟ้า 3 โรงเรียนบางไผ่ราษฎร์สงเคราะห์ ประวัติการรับราชการ รับราชการในตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนวัดท่าหอย ในวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2533 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งช่างไฟฟ้า 3 โรงเรียนบางไผ่ราษฎร์สงเคราะห์ รวมอายุราชการ 31 ปี ความภาคภูมิใจในชีวิตการทำงาน การได้ทำงานในฐานะข้าราชการ ซึ่งนับว่าเป็นข้าราชการของแผ่นดิน ได้มีส่วนร่วมและสนับสนุนในการพัฒนาการศึกษา คติในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด